สวัสดีครับพบกับเชฟลุงหนวดอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เนื่องจากเมนูที่เราจะ cooking show ในรายการนั้นเป็นเมนูเส้นๆทั้งนั้นเลยนะครับหลายคนก็คงจะสงสัยกันใช่ไหมครับว่าเมนูเส้นเนี่ยกินแล้วจะอ้วนไหมมาดูกันเลยดีกว่าครับว่าเส้นแต่ละประเภทนั้นทานแล้วจะอ้วนหรือไม่อ้วนกันแน่ เริ่มจากวุ้นเส้นวุ้นเส้นก็จัดเป็นอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตในวุ้นเส้นสุก100 กรัมจะให้พลังงาน80 กิโลแคลอรี่ส่วนในวุ้นเส้นดิบ100 กรัมก็จะให้พลังงาน338 กิโลแคลอรี่ครับดังนั้นถึงแม้ว่าวุ้นเส้นจะทำจากถั่วเขียวซึ่งเป็นพืชที่มีโปรตีนสูงแต่ก็ไม่ได้นำส่วนของโปรตีนในถั่วเขียวมาผ่านกระบวนการผลิตวุ้นเส้นด้วยคนที่ลดน้ำหนักก็มักจะคิดว่าวุ้นเส้นให้สารอาหารประเภทโปรตีนทานได้เยอะเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนซึ่งเป็นความเข้าใจที่ผิดนะครับเพราะวุ้นเส้นให้สารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตเหมือนข้าวและแป้งต่างๆนั่นเอง ต่อไปเส้นสปาเกตตี้เมนูสุดโปรดของใครหลายๆคนพาสต้านั้นนะครับถึงจะเป็นแป้งแต่ก็เป็นแป้งที่เหนือชั้นกว่าแป้งอย่างขนมปังเพราะเมื่อพาสต้าตกถึงท้องแล้วจะถูกย่อยและดูดซึมกลายเป็นน้ำตาลเข้าสู่กระแสเลือดได้ช้ากว่าอาหารประเภทขนมปังหรือมันฝรั่งดังนั้นการที่เรารับประทานอาหารประเภทนี้จะทำให้เราอ้วนและแก่ได้น้อยกว่าอาหารประเภทแป้งชนิดอื่นๆนะครับ และอีกทิปหนึ่งที่จะช่วยให้พาสต้า healthy ยิ่งขึ้นนั่นก็คือการต้มเส้นพาสต้าให้สุกแต่พองามพอกรุบกรอบเพราะว่าพาสต้าที่ถูกต้มสุกเต็มที่จนนิ่มนั้นน้ำย่อยจะถูกจู่โจมเข้าย่อยได้ง่ายเกิดการดูดซึมและเปลี่ยนแปลงน้ำตาลในกระแสเลือดได้เร็วกว่าพาสต้าที่สุกกำลังดี เส้นพาสต้า1ถ้วยให้พลังงาน 200-250 กิโลแคลอรี่โดยประมาณดังนั้นแม้จะเป็น organic whole grain พาสต้าก็อย่าได้ลำพองใจรับประทานมากเกินไปกว่านี้กินมากก็สะสมทำให้อ้วนได้อยู่ดีนะครับ มาต่อกันที่ขนมจีนขนมจีนแป้งหมักใช้การหมักแป้งข้าวเจ้าโดยนำแป้งข้าวเจ้ามาแช่น้ำให้นิ่มและนำไปโม่ก่อนหมักประมาณ7วันเมื่อหมักแล้วจึงนำมานวดในเครื่องนวดแป้งขนมจีนแป้งสดใช้วิธีการผสมแป้งข้าวเจ้าไม่ต้องทิ้งไว้แล้วนำมานวดในเครื่องนวดแป้งดังนั้นหากจะเลือกรับประทานขนมจีนเพื่อไม่ให้อ้วนนั้นก็คงต้องเลือกทานขนมจีนกับอะไรที่ไม่ใช่น้ำยากะทิจะดีกว่านะครับ ส่วนเส้นก๋วยเตี๋ยวแคลอรี่ในเส้นก๋วยเตี๋ยวปริมาณหลักๆคือเส้นก๋วยเตี๋ยวครับหากคุณเลือกกินก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่คุณก็จะได้รับแคลอรี่มากกว่าคนที่กินก๋วยเตี๋ยวเส้นหมี่คนที่ลดน้ำหนักลดความอ้วนควรกินเส้นก๋วยเตี๋ยวที่มีขนาดเล็กนั่นก็เพราะว่าปริมาณแคลอรี่จะน้อยกว่าเส้นใหญ่ที่นอกจากปริมาณแป้งจะเยอะแล้วยังคลุกน้ำมันมาเยอะกว่าด้วยส่วนเส้นบะหมี่เป็นคาร์โบไฮเดรตละเอียดมีคุณสมบัติย่อยง่ายกว่าคาร์โบไฮเดรตชนิดธรรมดานะครับ และสุดท้ายเส้นบุก ผลิตภัณฑ์แปรรูปจากหัวบุก หรือเรียกว่าหัวกระบุก มีแบบเส้นใสและเส้นผสมสาหร่ายทะเลเพื่อเพิ่มคุณค่าทางอาหาร เป็นอาหารที่มีเส้นใยสูง เมื่อนำมาทำเป็นยำมังสวิรัติจึงได้เป็นอาหารสุขภาพชั้นยอดอีกจาน และยังเป็นอาหารที่เหมาะสำหรับผู้ต้องการลดน้ำหนักอีกด้วย เพราะเป็นอาหารประเภทให้พลังงานต่ำ หัวบุกมีแป้งประมาณ67%มีโปรตีน5%-6%สารแป้งที่อยู่ในหัวบุกเรียกว่าแมนแนน เมื่อสารนี้ถูกทำให้แตกตัวจะได้กลูโคสกับแมนโนส หรือเรียกกันว่ากลูโคแมนแนน ซึ่งมีคุณสมบัติช่วยลดการดูดซึมของน้ำตาลกลูโคสภายในระบบทางเดินอาหาร และยังช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลและน้ำตาลในเลือดอีกด้วยล่ะครับ ทีนี้คุณผู้ชมหลาย ๆ ท่านก็คงจะทราบกันแล้วนะครับ ว่าเมนูเส้นแต่ละประเภทนั้นเป็นอย่างไร ควรจะเลือกรับประทานแบบไหนจึงจะไม่อ้วน สาระความรู้ดีๆ แบบนี้เชฟลุงหนวดจะนำมาฝากเป็นประจำทุกสัปดาห์เลยนะครับ วันนี้ต้องขอตัวไปทำเมนูเส้นทานบ้างแล้วล่ะครับ สวัสดีครับ